สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ ก็สบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อเนาะ ก่อนสิ มื้อนี้สาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวมีภารกิจในการเลี้ยงงัวเนาะ มื้อนี้ก็อีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นขึ้นไปอันเฮ็ดฮั้วนาโคกเนาะพี่น้อง เพราะว่างัวเพิ่นมากินข้าวหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าในบ้านเพิ่นก็ประกาศแล้วแหละพี่น้อง ประกาศให้เลี้ยงงัวเนาะ ให้ผูกงัวหั้นแหละ เลี้ยงเจ้าของเลี้ยงเนาะ แต่ก็ยังบ่พากันอันผูกเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่พากันเลี้ยงเนาะ เพราะว่ามันมาหากินข้าวผู้ที่เพิ่นหย่อนหั้นแหละพี่น้อง กินกล้าหั้นแหละเนาะ แต่เพิ่นก็ประกาศแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่พากันเลี้ยงอยู่เนาะพี่น้อง ยังถือเบาเอาง่ายอยู่เนาะ เพราะว่ามันไปกินข้าวผู้อื่นหั้นแหละพี่น้อง ไผก็บ่อยากให้มันกินหั้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็อีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นก็ขึ้นไปอันเฮ็ดฮั้วเนาะ เฮ็ดฮั้วพระงัวบ่ให้งัวเข้า แต่บ่ได้เฮ็ดดีปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าข้าวนาโคกข่อยกะมันอันออกหลายเลยเนาะ มันยาวเติบเลย แต่กะงัวเพิ่นกินเท่าไรเทื่อเลยพี่น้อง เพราะว่ามัน เฮาก็บ่เห็นหั้นแหละ เวลาเฮาแนมขึ้นไปมันอยากหกหั้นแหละ มื้อนี้เพิ่นก็เลยพากันไปเฮ็ดฮั้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดฮั้วนาโคก ข่อยก็ได้มีอันการเลี้ยงงัวมื้อนี้เนาะ เฝ้างัวนี่ งัวทางหลังข่อยเนาะ บ่ให้มันไปกินกล้าผู้อื่นหั้นแหละ สาวบิวก็เลี้ยงพี่น้อง สาวบิวหาก็อีพ่อเพิ่นก็สิเลี้ยงตลอดแล้งตลอดปีหั้นแหละพี่น้อง ยามแล้งอีพ่อเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยเนาะ มีแต่เลี้ยง เลี้ยงในนาตัวเองเนาะ ก็ยามนาก็เลี้ยงคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ค่ะ สาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปนั่งเฝ้าเลี้ยงงัวกันเนาะ ไป ตอนนี้ก็งัวเพิ่นก็อยู่เลาะๆ นาข่อยเองเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นกล้าเพิ่นเนาะ ก็สิเฝ้าหั้นแหละ เฝ้าย่านมันไปกินกล้าเพิ่นเนาะพี่น้อง ผู้ใดหว่านกับผู้ใดก็อยากดำหั้นแหละ มันยาวเลยก็เนาะ เสียดายได้พี่น้องเอ้ย สาวบิวก็เลยเฝ้างัวแทนอีพ่อกับบ่าวจำพร มื้อนี้เพิ่นพากันขึ้นไปนาโคกเบิด ขึ้นไปเฮ็ดฮั้วนาโคกพี่น้อง เพราะว่าข้าวนาโคกข่อยกะออกยาวแล้วแหละเนาะ สาวบิวก็สิมานั่งเฝ้าเพิ่น นั่งเฝ้างัวพี่น้อง ย่านไปนาผู้อื่นเนาะ เพิ่นประกาศให้ผูกให้มัดนะ ก็ยังบ่พากันผูกกันมัดอยู่พี่น้องเอ้ย หมากม่วงก็ยังอยู่ได้นี่ เออ หมากม่วงยังอยู่พี่น้อง ยังหลายหน่วยเติบเนาะ สาวบิวก็สิมานั่งเฝ้า หมาข่อยก็ตายตัวหนึ่งพี่น้อง หมาเมนากับเมษา เหลือหมาตัวหนึ่งเนาะ เหลือตัวผู้ ตัวแม่หาตายพี่น้อง สบิวก็สินั่งเฝ้าเพิ่น เพิ่นก็หากินหญ้าเลาะๆนาเฮานี่แหละเนาะนี่ มื้อนี้เป็นเด็กเลี้ยงงัว 1 วันเนาะพี่น้อง <laughs> ปกติกะอีพ่อเพิ่นสิปล่อยนาสวนเนาะ ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ดำนาได้ปีนี้พี่น้อง เพิ่นสิเลี้ยงงัวเพิ่นว่าเนาะ กะอ้ายเพิ่นเอามาให้เพิ่ม 4 โต พอดีเป็น 12 โตพี่น้อง ก็ถือว่าฝูงหนึ่งเลยแหละเนาะ อันนี้เป็นงัวแม่เฒ่า งัวเพิ่นก็ไปกินอยู่พู้น ไฮ่เทิงพู้นเนาะ สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งอยู่ จ่อยได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เคยปล่อยเพิ่นแหละ มีแต่ไปซี่แหละ นี่เลี้ยงอยู่ไปซี่แหละ ผูกเมี้ยนบางเทื่อก็ได้ อันก็ผูกเมี้ยน ไปไล่แต่พวกอัน ไปถ่าเบิ่งแต่พวกบ่ได้ผูกนั่นแหละ ที่พวกอันลูกๆเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง นี่ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาก็ครึ้มพี่น้อง หากสิตกก็บ่ตกหั้นแหละเนาะ นี่ เต็มอยู่พุ้น มันก็หาเลาะกินแถวไฮ่นาแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นสาวเลี้ยงงัว 1 วันเด้อพี่น้อง <laughs> เฝ้างัวแทนอีพ่อมา คือว่าแหละพี่น้อง ป่านาข่อยมันหลายเนาะ เฮาแนมขึ้นไปมันก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ ก็พอดีไปเฮ็ดไว้ ก็บ่ได้เฮ็ดดีเฮ็ดแน่นปานใดดอก เฮ็ดแค่พะๆไป บ่ให้มันเข้ามาหน่อยเดียวนั่นแหละพี่น้อง ก็ดีกว่าบ่มีฮั้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็นั่งเฝ้างัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิลับปะงัวแล้วแหละ <laughs> มันก็หาเลาะกินเลาะกินแถวนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนกะน่าสิปะเข้าอีกแล้วบ่จักอันนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวกะได้หยอดเข้าแล้วถุงหนึ่ง แล้วกะหว่านกล้า แล้วไผก็พากันหว่านกล้าในบ้านข่อยเนาะพี่น้อง กะคือสิแบบฝนสิปะนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าฝนกะบ่ได้ตก 2-3 มื้อแล้วแหละเนาะ มากขึ้น ก็อยู่ใกล้ๆเถียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฝ้างัวตัวใดที่เฮาบ่ได้ผูกแล้วก็บ่ได้ซนเข้าแหละพี่น้อง ย้านมันขึ้นไปกินอันข้าวหยอดนั่นแหละ เฮาหยอดข้าวเนาะพี่น้อง อากาศร้อนแฮงๆพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้างัวแหละ จนได้กะลับปะงัวเนาะ มื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้อง คันได้ตกก็จนว่าไปไสก็บ่ได้เนาะคำว่าแดดก็จนว่าไปไสก็บ่ได้คือเก่ามันแดดพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้างัวแต่ก็มันก็มีเข้าบ่ละโต น้อยมันก็สิบ่ได้ชนเข้าอะไรพี่น้องก็ปล่อยอยู่นะแม่มันเนาะ เฮาก็ได้เฝ้าแล้วอยากกินกาเพิ่น อยากกินกาเพิ่นหรืออยากกินกาข่อยให้แหละพี่น้อง เพราะว่าปีนี้เฮาหยอดข้าวอยู่หน้าโคกแล้วก็หว่านกาอยู่หน้าโคกเนาะเพราะว่าบ่ได้พากันลงมาหว่านอยู่หน้าลุ่มเพราะว่าหน้าลุ่มน่ะ มันลกยากพี่น้องยากกันหลายเนาะ ถ้าเป็นนาเทิงแล้วมันสิเป็นแบบว่า ดินทรายพี่น้องดินทรายเลยลกง่ายเนาะถ้านาดินตมแล้วมันอยากลกยาก นางเฝ้างัวสามอันบ่าวจำพรเพิ่นมาเปลี่ยนเนาะพี่น้อง เพราะว่าต้องเปลี่ยนกันเลี้ยงเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังพากันขึ้นไปเฮ็ดสวนอยู่ เฮ็ดหัวแหละ ข้าวหน้าโคกก็ออกยาวแล้วพี่น้องเป็นว่าเป็นคืบแล้วมั้ง เป็นว่าบ่แม่นเป็นว่าราชได้เกี่ยวเนาะเป็นคืบพี่น้อง เดี๋ยวสวิวก็สินั่งเฝ้างัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครึ้มฝนขนาดเลย จักสิตกบ่ตกเนาะพี่น้อง นั่งเฝ้างัว หน้าก็ให้บากใหญ่พี่น้องเอ้ย คิดงอบัดดำเด้เนาะ นั่งเฝ้า สามโตใหญ่นะเพิ่นผูกไว้เขาบิวก็นั่งเบิ่งแต่พวกจำพวกบ่ได้มีเข้านี่แหละ งัวใหญ่แล้วก็บ่ได้ชนเข้าก็มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้ายเพิ่นบ่ได้มาซนให้เนาะ ตอนนี้ก็เผาไปเผามาแล้วพี่น้องวนไปวนมาอยู่มื้อนี้แหละเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ได้พากันลงมาก็ ดงเตอะอะไรพี่น้องสบิวก็ไหลงัวมาไว้บอนใกล้ๆหนองให้มันกินน้ำเนาะ ฝนก็คือสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ตกเนาะ ไหลงัวมาอยู่ห่ม บ่ให้มันไปไกลเลยพี่น้องเขากินแถวเที่ยงแถวนานี่แหละเนาะหญ้ากระดกอยู่ งัวเอามาใหม่นี่พี่น้อง กินหญ้าเก่งขนาด ตอนนี้ก็ย้ายเพิ่นเลยเนาะพี่น้องย้ายจะพวกแม่ใหญ่เพิ่นเนาะก็ เพิ่นก็พากันกินอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้ สาวบิวก็สิขอโตเมื่อเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปเลี้ยงงัวเลี้ยง เฝ้างัวของเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง วันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ให้กำลังใจครอบครัวสาวบิวเนาะพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง